การจำหน่ายบัตรจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมสมทบทุนมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
บริษัทอำพลฟูดโปรเซสซิ่งจำกัด บันทึกลงนามข้อตกลงร่วมกับกลุ่มเกษตรอินทรีย์สุมิตธาในโครงการ วีฟิท ร่วมสนับสนุนเกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืน เพื่อส่งเสริมวิถีเกษตรอินทรีย์ และไม่ให้เกษตรกรต้องเป็นกังวลในเรื่องช่องทางการจัดจำหน่าย
ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมระหว่างภาคผู้ผลิตกับกลุ่มเกษตรกรนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจเพราะว่าอย่างปัญหาของเกษตรกรก็คือเกษตรกรมีความรู้ในการปลูกมีความรู้ในการดูแลแต่เกษตรกรเนี่ยขาดในเรื่องของการตลาดวันนี้เราก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ให้ชัดเจนว่าปีหนึ่งเราจะซื้อข้าวออร์แกนิกจากกลุ่มนี้เนี่ยเท่าไหร่อย่างเช่นข้าวหอมมะลิที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยเราเซ็นไว้เนี่ยปีหนึ่งร้อยยี่สิบตันนะครับแล้วก็เป็นข้าวเขียวที่เป็นข้าวระยะน้ำนมเนี่ยอีกสามสิบตันแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ในอนาคตปีหนึ่งน่าจะเป็นกว่าร้อยตันได้แต่ตอนนี้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะเพาะในระยะของปีนี้ประมาณสามสิบตันมันก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาปลูกหรือว่าลงทุนหรือลงไปเนี่ยก็จะมั่นใจนะครับว่าปลูกแล้วมีคนซื้อแน่นอน
นอกจากจะคำนึงถึงรสชาติและประโยชน์ที่ได้จากวัตถุดิบแล้วอำพลฟู้ดยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยจากสารพิษตกค้างที่มาจากการทำเกษตรยุคใหม่มากขึ้นเพื่อให้ได้ทั้งคุณภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเกษตรกรและสิ่งแวดล้อมค่ะ